สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลข พ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะเป็นเลขคำนวณครับผมล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องล่างอย่างเดียว ของพ่อบินเดี่ยวครับ เพิ่ง เพิ่นส่งในไลน์ให้เก่ามาเชียร์เบิ้งครับผมครับ สุดยอดครับพี่น้องเนาะสูตรนี้เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเด้อครับพี่น้องไปเบิ้งน้ำกัน แนวทางของพ่อบินเดี่ยวครับล่างอย่างเดียวครับบ่หลายคูบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะครับเบิ้งเป็นแนวทางเสียงสูกเสียงดวงเบิ้งครับผม ครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมครับ ลอตเตอรี่ว่างแผงก็จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขอ่า น้องมีเซนส์นะครับพี่น้องเนาะที่มาบอกเลขของพ่อบินเดี่ยวลงไปเมื่อวานนี้เด้อครับผมอันนั้นเป็นเลขอ่าน้องบอกครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังได คลิปนี้เป็นเลขคำนวณล่างอย่างเดียวพ่อ บินเดี่ยวครับก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขล่างกับพ่อบินเดี่ยวกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อ บินเดี่ยวครับผม
ครับผม
ครับพ่อ เฮ็ดหยังอยู่ไสเนาะพ่อนี่
อยู่บ้านแล้วส่งเขาก็ส่งอันรูปเป็นไปเบิ่งว่างนั่น สูตรเลขล่างไม่เข้าดีดี
ยังว่าอยู่พ่อคือเขาดีแท้
เออสามสามชุดแหมเข้าชุดหนึ่งมาตลอดเลยเนี่ย สามทั้งเบิดน่ะสามสิบสามงวดน่ะ เฮ็ดขึ้นไปเมื่อยก่อนก็เลยเซาเลย
ย้อนหลังนี่ สวัสดีเดินนานเป็นใดพ่อเขาให้มานี่เด้อย้อนหลังคือเขาดีครับแท้
แต่จัง จังว่านั่นทีล่ะ
ครับ
เออเลขวิ่งตัวเดียวกับเขาเปาะเปาะเปาะว่าไม่จับคู่ใส่กับเป็นหลักหมื่นนี่ก็เปาะเปาะเปาะมาเขาสามคู่เขา โอ้ยตลอดเลยมีตารางอย่างเดียวเลย
ครับล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง พอส่งสูตรมาให้เบิง เดินดีมากเลยครับผมเบิงในคลิปเออเบิงในไลน์
เดินนาเดินให้จักสิบงวดยี่สิบงวดยังค่อยเศร้าเมื่อยท้อนว่าซั่นดอก
แม่นอยู่พ่อพ่อมาหู
<laughs> เออ
จักว่าเป็นจังไดเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นอีหยังบุงานใดงานนั้นสูตรใดสูตรนั้น
ก็พ่อก็มีเวลานั่งคิดสูตรเด้อครับผมก็แปลกอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> ย้อนหลังไปสามสิบสามงวดแล้วบ่พอเมียก่อน
เมื่อยก่อนเลยเศร้าเลยเลยพักเลยบ่ต้องบืนต่อไปอีกว่าอันของเอาขึ้นไปทั้งหลังนี่จังได๋ก็บ่มีผู้เสียดอกคิดว่าดอกว่า
<laughs> ต้องไปหนา
เจ้าของมั่นใจเออเจ้าของมั่นใจเจ้าของ
ครับ
อืม
ก็แปลกอยู่นะพ่ออีหลีดิ
พวกนั้นก็เออพวกนั้นมันก็มีสามเก้าสามแปดสามเจ็ดแน่มันก็เข้าสามเจ็ดน่ะ
ก็เคยเป็นด้วยกันครับพี่น้อง
<laughs>
ครับ
อืม งวดนี้วิ่งเจ็ด
เดี๋ยวเด้อพ่อ
อืม
ล่างอย่างเดียว พ่อบินเดี่ยว วิ่งล่าง เจ็ดครับผม
ล่างอย่างเดียวเราต้องไปสนบนเลย
ครับ
อืม
เจ็ดตัวเดียวแล้วบ่พ่อ
แม่นเจ็ดตัวเดียว บ่อยู่หน่วยก็อยู่สิบ <laughs> เออ
ครับ เจ็ดตัวเดียว
จับคู่เด้อบัดนี้
ครับ ตัวประกบเลยพ่อ
เจ็ด เออตัวประกบเลยมันศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
นั่นแหละ
สอง
จับคู่
ครับผม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
กลับน้ำเด้อเพราะมันเป็นเลขกลับน้ำ
ครับที่ผ่านมาเฮ็ดมันจะมีกลับน้ำเนาะพ่อ
แม่นกลับน้ำตรงน้ำกลับน้ำตรงน้ำคือกัน
ครับด้วย
ว่ากันสูตรนี้ไปอีก
เจ็ดศูนย์
จักสิบงวดยี่สิบงวด
โอ้ยพ่อสุดยอดเลยบนบ่หลายคู่พร้อมเนาะ
บ้า รวยแท้ เออสามคู่หนึ่ง
ครับ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ก็ไปตรงกับมัน
ทุก อืม
เด็กหน่อยบอกอยู่ดีพ่อ
ทุกสูตรทุก ทุกสูตรอืมทุกสูตรทุกอย่างทุกนั่นไปตรงกับเด็กน้อยนี่ก็คือเจ็ดแปด
เจ็ดแปดตัวหางนี่นะครับผม
อืมคู่เดียวนี่แหละ
บ่รู้ว่าสิ บ่รู้ว่าสิเจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดเด้อครับพี่น้องกลับนำ
เออ
เจ็ดแปดหรือแปดเจ็ด
มื้อเช้าก็มาหาอยู่มื้อเช้าก็ได้ไปร้อยหนึ่ง
โอ้ย
อีหล่า เคยได้
ครับ
เมียมันคือเป็นนั่น ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาเข้าสิงร่างมันเป็นตาว่าซั่นมันบ่เคยเป็นคนจังซี่เด้บ่มีให้ลูกกินอะไรก็ได้มันก็เว้าอยู่
ครับ
อืม
โอ้เป็น จังใดเดี๋ยวลองเบิ่งงวดนี้เนาะพ่อเนาะเทียบบอกเข้าอีก
อืม เนี่ยคันมาเข้าร่วมสูตรที่เพราะว่ามันนั่นก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ล่ะ
อันที่เฮ็ดย้อนไปอันงวดว่าหันกับสามเจ็ดเล่นมาพ่อ
แม่นแม่น
สามเจ็ด
งวดถัดขึ้นไปก็สี่สี่เก้า
น้อง สี่เก้าออกกลับ เก้าสี่
เออออกกลับ งวดถัดขึ้นไปก็สองแปดออกตรง
สองแปดนี่ตรง
เอองวดขึ้นไปอีกก็หกสี่มันออกสี่หกกลับจังซี่นะ
สลับกันตัวนี้
อืม สองงวดต่อไปก็สองหนึ่งมันออกหนึ่งมันออกเออได้หนึ่งสองมันออกสองหนึ่ง
ครับ
อันนี้ได้แปดเก้ามันก็ออกแปดเก้าทั้งเทิงนั่นนะ สำหรับหนานี่ได้หนาต่อไปพุ่นคือกันไปจังซี่ละสลับกันไปเรื่อยๆห้างเที่ยซ้ำสองเที่ยสามเที่ยค่อยสลับ
ครับเร่งไว้แปดเจ็ดนี่แหละครับพี่น้องเนาะแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่นะ
ที่แน่ๆที่แน่ๆคือสามคู่นี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเดือนหน้ามันสิเป็นยังไงสาธุสันให้ไปจังซี่จักสิบงวดยี่สิบงวดในเด้อว่าซั่น
จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จะนี่พอ
เออสิได้หาลอตเตอรี่ไว้
ส่วนตัวมักตัวใดพอนี่
อืม
ส่วนตัวมักตัวใดนี่
บัดมาเห็นว่าสูตรเข้ากันหลายนี่เอาเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละ
เนาะพอเนาะ
อืม
ไปตรงกับ เด็กหน่อยผม
เออไปตรงกับอีหลานั้น
แปดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก่ากับเลขยอดฮิตครับพี่น้องออกดูอีดี นี่สิมาอีกเจ็ดแปด
จักบ่รู้ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ามั่นใจก็คือนี่แหละครับว่ามันซ้นกันมันซ้นกัน
เจ็ดแปด
เอ่อเออไปเบิ่งของเซียนเพิ่นที่ต่างๆมาโดนๆมาก็ ไปเบิ่งของเพิ่นเรียนมาเรียนมาก็มาเข้ากันก็มีเข้ากันเข้ากันบ่ได้มันมาบัดนั้นนะ
ครับ
อืม ตรงนั้นเพิ่นก็อีหยังอะวิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดมันก็มีเจ็ดสามตัวเดียวนึงสามเจ็ดตัวเดียว
ครับ
เออเบิ่งหลายๆอาจารย์แล้วก็มาประกอบใส่กันมีอยู่นี่มันตรงกันตัวใดก็เนียนมันตัวนั้นแหละ
โอ้นี่รอบรอบเบิ้งนี่ได้พอเลขมีที่มานี่เด้
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละสิล้อของไอ้
ว่าหันเพิ่นได้สามกับสอง
มีของของผู้กองก่อนอืม
ครับผม ว่าหันได้สามกับสองครับพี่น้องมีอีกที่ว่าพอเบิ้งมีเจ็ดนำอีกสายอื่น เสี้ยนอื่น
เขาเขาให้มานั่นน่ะมันมีเขาให้มาบนน่ะมันคือเจ็ด
เทียมา
เขาให้อันละให้ให้ล่างมาน่ะสองรองสาม แล้วก็จัดไปใส่สามเจ็ดแล้วก็ได้อีกตั้งหลาย
ครับ
เขาจัดใส่คู่กันเลยบนกับล่างเอาผสมกันน่ะ
เอาวันนี้จัง
เลขทั้งเบิดมันเลขเลขทั้งเบิดเขาให้มาน่ะมันสองสามเจ็ดงวดที่แล้วน่ะของเลขที่ไม่มีที่มานั่นน่ะ
ครับ
อืม
สองสามเจ็ดเลยเดี๋ยวค่อยมาแบ่งแยกมาบ่
แม่นเพิ่นมาแบ่งแยกใส่สูตรเพิ่นไง
ครับ เอา สำหรับสูตรนี้ เดินยาวได้ครับพี่น้องย้อนหลังไปนี่ ลองเบิ่งไปหนาเลยครับพี่น้องเนาะหนึ่งตุลาคมนี่ สิเป็นจังไดครับผมครับเดี๋ยวจังได้เลขมีที่มาอีกจักมือสองมือบ่พอ
อืมครับ เอออีกจักสองหมื่นแล้วค่อยสิมาเลขตัวนั้นน่ะ
ครับ ครับผม
อืมอืม
ก็สิมาชนกันบ่ครับพี่น้อง ครับ
ครับมาซ้นกันกันกันมาซ้นกันในระหว่างเขากันเจ็ดแปดแปดเจ็ดที่เจนชื่อเลย
ครับ เนี่ยอัดคลิปก็พอเนี่ยเทียมเป็นลอตเตอรี่ที่เจ้าว่างสิไปหยิบไว้อยู่ที่นี่
เออ
เจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดนี่
เออเอาไว้ลูกเอาไว้อืม
ที่มองอยู่นี่พอมันเจ็ดแปดหรือสิแปดเจ็ดนี่เบิ่งก่อนนี่หลักสิบนี่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
เออ เบิ่งของผู้เพิ่นแม่นๆนำ
อืมเปรียบเทียบเนาะพอเนาะ
อืมเปรียบเทียบเอา
เอา เก่ามาแชร์กับสิรบกวนพอบินเดียวซ้ำนี่เด้อครับพ่อ
ครับผม
ขอบพระคุณพอบินเดียวครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม สูตร ย้อนหลังนี่สุดยอดครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นเฮ็ดให้มาเขามาช่วย เบิ่งในไลน์ที่เพิ่นส่งมาให้ครับ สามคู่เด้อครับพี่น้องสามคู่เท่านั้นครับผม วิ่งล่างเจ็ดครับ บ่รู้ว่าจะเป็นสิบหรือหน่วยครับพี่น้องเนาะ ประกบศูนย์เก้าแปด ครับประกบคู่ก็ได้เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดครับผม กลับด้วยครับพี่น้องครับ เอาเล่งไว้ก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภไปน้ำกัน พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเลขมีที่มาล่างจังคอยมาว่ากันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเลือกเงินเป็นน้ำกัน หนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ดสองตัว ตรงตรงบนล่างสามตัว ตรงตรงเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ